นิพนธ์เดินหน้าสร้างความเข้มแข็งปลุกพลังยุวชนประชาธิปัตย์ นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดโครงการค่ายผู้นำเยาวชนประชาธิปไตยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นายนิพนธ์กล่าวว่าเด็กและเยาวชนนับเป็นกลุ่มประชาชนกลุ่มแรกที่ควรเร่งผลักดันเพื่อเป็นพลังสำคัญในการสร้างความตระหนักรับรู้ถึงความเป็นประชาธิปไตย พรรคประชาธิปัตย์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการทำการเมืองไทย ซึ่งการเข้าค่ายยุวชนครั้งนี้ทำให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของประวัติศาสตร์การเมืองไทย เพราะนี่คือการสร้างคนรุ่นใหม่ที่ต้องมาแบกรับภารกิจของประเทศ มาแบกรับภารกิจของพรรคการเมือง บ่มเพาะคนรุ่นใหม่ๆ แล้วสืบทอดอุดมการณ์ สร้างสมอุดมการณ์ทางการเมืองในแนวทางที่ถูกต้อง ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์จึงมุ่งที่จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมขบวนการสร้างพรรคและสร้างความเข้มแข็งให้กับพรรคและหวังอย่างยิ่งว่าจะมีคนรุ่นใหม่มาสืบสานอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปในวันข้างหน้าเพื่อสร้างอนาคตของพรรคและของประเทศให้เดินไปด้วยกัน